เราไม่ได้เดินทางรถส่วนตัวนะ เรามารถประจำทางรถสาธารณะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามประหยัดงบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนเราก็ถามเรามาว่าแผนการเดินทางเดินทางยังไง เราจะมาบอกตอนท้ายคลิปนะครับว่าเราควรจะเดินทางยังไงบ้างใช้งบเท่าไหร่
นี่คือเราอยู่แถวเนินเสาธงนะครับทุกคนนี่เลยนี่จะเป็นธงชาติไทย และก็ธงชาติของเมียนมา
เราก็อยู่กันที่อิต่อง ปิล็อกนะครับ ก็เราใช้งบทั้งหมดไปในราคา 2,500 บาทนะครับ กับที่นี่นะครับ 3 วัน 2 คืนเพราะทริปนี้เป็นทริปที่ดีใจมากได้มาที่นี่นะครับ แล้วก็มาเที่ยวแบบตามรอยตามแผนให้เพื่อนด้วยเพราะเรามาเที่ยวแบบประหยัดงบ แล้วก็ เดินทางแบบ ไม่ใช้รถส่วนตัวนะครับทุกคนก็เดินทางมาแบบรถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนวิธีการเดินทางมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
วันแรกเราก็เดินทางไปที่บขส.กาญจนบุรีนะครับ เพื่อที่จะไปต่อรถไปยังอิต่องนะครับ รถเราก็เหมือนเดิมเลยเหมือนที่ไปสังขละนะครับ ก็เป็นรถทองผาภูมิสังขบุรีนะครับ ทุกคนเราก็จะไปลงกันที่ทองผาภูมิก่อนนะครับ เพื่อที่จะต่อรถไปยังหมู่บ้านนะ เราไปทองผาภูมินะครับ เราไปลงตอนช่วงเย็นๆนะครับ ทุกคนรอบรถมันก็หมดแล้วเพราะรอบรถมันมียันถึงเที่ยงครึ่งนะครับ เราก็เลยไปพักที่ทองผาภูมิริเวอร์นะครับ ทุกคนที่นี่ก็เป็นที่พักที่ราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับ ช่วงเช้าวันที่2นะครับ เราจะเดินทางไปที่รถอิต่องนะครับ รอบรถมันจะมีประมาณ 10โมงครึ่งออกประมาณ 11โมงครึ่งนะครับ แล้วก็มีรอบตั้งแต่ 11โมงไปจนถึงเที่ยงครึ่งนะครับ ทุกคนรอบรถจะมีอยู่2รอบนะครับในช่วงเช้า เราก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ แล้วก็ระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะครับ มันก็จะผ่าน 399 โค้งนะครับ บอกเลยว่าโค้งพวกนี้คือทำให้เราอ้วกได้เลยนะ ส่วนค่ารถในการเดินทางปัจจุบันนะครับ ขึ้นมาที่ 100 แล้วนะครับทุกคน เรามาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ มันก็จะมีรอบรถให้เราดูนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างกี่จุดจะแบบเหมาก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าเราแบบไม่เหมานะครับ ประมาณ 3 จุดก็ 70 บาทนะครับ ตกคนละ 70 แต่ก็ต้องรอคนนะครับในการเดินทางเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอิต่องปิล็อกนะครับทุกคนช่วงที่เรามาจะเป็นช่วงประมาณเที่ยงๆบ่ายๆมันก็จะมีความร้อนนิดนึงเนาะบอกบรรยากาศให้ดูนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับภายในหมู่บ้านนะครับเห็นว่าเพื่อนเราอยากมามากเราก็เลยแบบว่าถ่ายบรรยากาศมาให้มันดูเยอะๆเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะครับทุกคน ชื่อว่าโฮมสเตย์ปิล็อกตอกแตกนะครับทุกคน ราคา 700 บาท รวมค่าอาหารเช้าแล้ว ใกล้ๆริมแม่น้ำด้วยตรงที่ทางเข้าที่เรามาปิล็อกนะครับ เพราะว่าเราเคยนัดกับเพื่อนเราไปแล้วว่าเราจะมาแต่สรุปเพื่อนเรามาไม่ได้ ก็เลยพาเพื่อนไปที่ราชบุรีเป็นคลิปนี้นะครับที่เวเนโตเราก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ การที่เราเดินทางมาเนี่ยเราไม่ได้เดินทางรถส่วนตัวนะเรามารถประจำทางรถสาธารณะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามประหยัดงบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนเราก็ถามเรามาว่าแผนการเดินทางยังไง เราจะมาบอกตอนท้ายคลิปนะครับว่าเราควรจะเดินทางยังไงบ้างใช้งบเท่าไหร่เพราะที่เรามาเนี่ยมันผ่าน 300 กว่าโค้งเนี่ยคือแบบมึนหัวมากคือมีอ้วกเพราะเราก็เคยเดินทางแบบขึ้นโค้งแบบอย่างสังขละหรือไม่ก็ปายแต่ที่เนี่ยมันทำให้เราจะอาเจียนเลยอะเวียนหัวมากพอเรามาที่เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะบอกเลยก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตถ้าใครใช้ซิมทรูอะสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะได้แบบมาหายหายขาดขาดเป็นบางช่วงโชคดีหน่อยที่เราใช้ซิมทรูและ AIS นะครับมันก็เลยใช้ได้นะครับก็เห็นเขาบอกว่าช่วงประมาณเวลาแบบเนี้ยคือเราสามารถที่จะไปน้ำตกจักระดิ่งได้แต่เราไม่ไปเพราะว่าเราไม่ไหวเราว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตอนเย็นนะครับไป3จุดไฮไลท์ช่วงประมาณ4โมงเนาะตอนนี้เราก็พักผ่อนก่อนนะครับ outfit ที่เราแต่งมานะครับเพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่อันนี้90 บาทซื้อมาจากร้านมือสอง ถูกมากนะ
จากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาชมวิวบรรยากาศที่ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็ว่าจะไปถ่ายรูปแถวตรงจุดไฮไลท์นะครับ ช่วงประมาณ4 โมงนะครับเขาก็จะมีรถเขาจะเหมาไปกันแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบเสียแค่70 บาทไปจุดไฮไลท์3จุดนะครับทุกคนแล้วก็ได้เพื่อนร่วมทางมาเพิ่มนะครับก็ได้พบกับอาจารย์ที่มหาลัยเราด้วยนะครับทุกคนดีมากเลย
จะไป3จุดไฮไลท์นะครับทุกคนเขาบอกว่าถ้าไปแบบว่าเรารอไปถ้าไม่ได้เหมาถ้าเหมาก็800แต่ถ้าไม่ได้เหมาก็ตกคนละ70นะครับ
ที่เราผ่านนะครับก็จะเป็นช่องทางมิตรภาพไทยพม่า
ชายแดนใช่ไหมครับขอบชายแดน ไทยแล้วก็เมียนมาทุกคนมา2ประเทศ นั่น นั่นตึกอะไรไม่รู้ เมียนมา
จุดที่2ที่เราจะไปนะครับ ก็จะเป็นเนินเสาธงนะครับ จะเป็นระหว่างธงชาติไทยแล้วก็พม่านะครับ ของเมียนมาเนาะ
นี่คือเราอยู่แถวเนินเสาธงนะครับทุกคนนี่เลยนี่จะเป็นธงชาติไทย และก็ธงชาติของเมียนมาและที่เราจะเห็นวิวตรงนี้นะครับ จะเป็นวิวของประเทศพม่านะครับ ทุกคน นี่เลย
เรามาเที่ยวคนเดียวแต่ในระหว่างทริปอะคือเราได้เพื่อนร่วมทางเยอะมากเลย แล้วก็ให้เขาช่วยถ่ายคลิปอะไรเนี้ยให้ด้วย เขาก็จะแบบใจดีมากเหมือนกันจุดที่3จุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเนินช้างศึกนะครับ จะเป็นจุดที่เราจะรอดูระหว่างพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็พระจันทร์ขึ้นนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยมาก แล้วเห็นภูเขาได้เยอะมากเลยทุกคน ส่วนใหญ่คนจะนิยมมาดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ในช่วงเช้าเนาะ ส่วนเรามาดูช่วงเย็นนะครับ ก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับทุกคน ก็ระหว่างรอพระอาทิตย์ตกนะครับ เราก็มาหาไข่ลวกกินแถวนี้
นะครับ ถ้าเป็น iPhone ถ้ามาอยู่แถวใกล้ๆพม่าจะช้าไป 30 นาทีนะครับ ถ้าเป็น iPhone นี่นะครับบนเนินพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว แล้วเรามาดูฝั่งของพระจันทร์นะครับกำลังขึ้นนะครับตอนนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศอิต่องปิล็อกที่ช่วงเวลาเย็นนะครับทุกคนที่นี่จะไม่ใช่ช่วงที่มีทะเลหมอกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทะเลหมอกมันจะมาช่วงประมาณที่มีฤดูฝนเนาะแต่ที่เรามามันจะเป็นใกล้ๆช่วงฤดูร้อนแล้ว บรรยากาศที่นี่ตอนกลางคืนจะค่อนข้างหนาวมากนะครับ เราก็ว่าจะไปถ่ายรูปกับตะเกียงนะครับ มันจะเป็นจุดไฮไลท์นะครับทุกคน ค่าตะเกียงมันก็แบบมีแบบเช่าด้วยนะ แล้วก็แบบซื้อก็จะ50แบบเช่าก็จะ20แล้วก็จะมาเขียนป้ายความฝันกันนะครับทุกคน มันก็เป็นความทรงจำของเราส่วนหนึ่งด้วย ถึงแบบว่าบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นจริง หรือว่าบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็ตาม แต่ว่ามันก็คือความทรงจำของเราเหมือนกัน เราก็เลยอยากจะถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ด้วย แล้วเราก็มาดูที่ร้านของฝากนะครับ เราก็ได้เป็นพวกเครื่องประดับพวกกำไลแล้วก็แหวนนิดหน่อยนะครับ
นี่นะครับเพื่อนร่วมทริปเราวันนี้เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
โอ้ยสนุกมาก ที่นี่บรรยากาศดีอากาศเย็นสบาย
ตอนนี้คือเย็นมาก
แล้วก็คนไม่เยอะไม่ต้องแย่งอะไรกัน
อืม
ไม่ต้องมาเทศกาลปีใหม่นะ
ใช่ แบบ
ที่นี่โอเคเลย
อืม
คนที่นี่เป็นชาวทวายมาจากพม่าเมื่อ50-60 ปีที่แล้วเขามาทำเหมืองแร่แล้วตอนนี้ก็ไม่ทำเหมืองแร่แล้วก็
ใช่ครับ
ค้าขายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
มากันนะคะ
แล้วก็ ครับแล้วก็แม่เป็น อาเป็นอาของอาจารย์ที่เรียนมหาลัยของเราด้วยบังเอิญเจอกันด้วยตื่นเต้นมากที่ได้ไปเที่ยวกับอาจารย์ด้วย
ใช่ ใช่น้องเขาน่ารัก
ครับ
เขาถ่ายชอบถ่ายรูป
ใช่
บอกว่าอาของอาจารย์นะคือดีมาก เขาก็แบบว่าเช่าตะเกียงมาให้เราเลย เอาไปถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็มาร่วมจอยทริปด้วยกันแล้วเนาะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็น เวลาตอนเช้า6โมงนะครับทุกคน เราก็อยู่กันที่อิต่อง ปิล็อกนะครับ ก็เราใช้งบทั้งหมดไปในราคา 2,000 บาทนะครับกับที่นี่นะครับ3วัน2คืน เพราะว่าเรามีไปพักที่ทองผาภูมิเนาะ ถ้าไม่มีพักทองผาภูมิก็อาจจะประหยัดงบมากกว่านี้นะครับ วิธีการเดินทางของเรานะครับที่มาที่นี่นะครับ เราก็นั่งรถมาที่บขสนะครับทุกคน แล้วก็นั่งต่อจากบขสไปมันเป็นรถทองผาภูมินะครับ สังขบุรีนะครับ จากทองผาภูมินะครับ ก็มาที่นี่ 70 บาทนะครับ ทุกคนนะครับ ส่วนเวลา เดินทางรถนะครับ เราก็จะมีรอบรถขึ้นให้ดูนะครับ ว่าประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็ทริปนี้เป็นทริปที่ดีใจมากได้มาที่นี่นะครับ แล้วก็มาเที่ยวแบบตามรอยตามแผนให้เพื่อนด้วยพอเรามาเที่ยวแบบประหยัดงบ แล้วก็ เดินทางแบบ ไม่ใช้รถส่วนตัวนะครับทุกคนก็เดินทางมาแบบรถสาธารณะอะไรเงี้ยครับทุกคนวิธีการเดินทางมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ในระหว่างที่เราเดินทางกลับจากหมู่บ้านอิต่อง ปิล็อกไปทองผาภูมินะครับ เราก็เจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขามาเที่ยวคนเดียวไลฟ์สไตล์เดียวกับเราเลยแบบชอบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะได้เจอกับคนที่แบบไลฟ์สไตล์เดียวกันความชอบเดียวกันด้วย พี่เขาก็มีไอเดียการท่องเที่ยวให้เราแบบแนะนำเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ชอบมากเลย เราก็แบ่งปันประสบการณ์ท่องเที่ยวของเราให้เขาฟังเขาก็เล่าประสบการณ์ของเขาให้เราฟังเหมือนกัน มาถึงที่ทองผาภูมิแล้วนะครับ มันก็จะมีรอบรถกลับไปที่ตัวบขสกาญจนบุรีนะครับทุกคน อยู่แถวท่ารถเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย